ท่ารทหารกบฏไม่ฟันกระพูนี่เลยซุ่มปะเลยทุกคนก็ต่อยากดำหน้าใส่สิ่ง้แต่ดำหน้าใส่ก็ต้นเขาไปยู่ตรงนี้ลบเบดอเอาเโออ,อใจอใจโอประกันเหล็กหลุดนนึกมาหาเหล็กมาเลยเนี่นยจุโอปรอดปด้ก็ุดตัวนี้จะเจอ่อนหน่วยมันอ ไลเมื่อเมื่อ่ประรถตังพวกเก็ตโต้ันนี้สบายดีเลยไเราทุกคนวันนี้ไปเรีน่นน้ำไม่ยากเลยทุกคนไปทำการประชามันี้ไปพอแม่ลูกแบบ ตัดผมแต่ต้องเอาโทรศัพท์อ่อยเด้ถ้าซ่ําเพิ่นบ่ยอมตัดพอได้เถอะบ่เป็นหยังน่ะเือก็ จเย็นๆไกเลยเลย กบูน ไตจะหนักไตจะได้มนดีมันเคยชื่อนุ่มไไปหรอจะไ่ยไตใส่กับไปไปนี่ง่ายไปหลายเออยง่ายกว่าอยู่บวลมก็ได้ ເລີຍຕົ້ມເປເລີຍທຸກຄົນອູ້ເຕະກະຢາກນໍານາໃສຊະເດແຕ່ນໍານາໃສກະต้นເຂົ້າບໍ່ຢູ່ດອກນີ້ລົບເໝິດ คุมเป๊ะคุนพ่อลูกคุนไปถ่ายอยู่พุ่นโอ้เปลือยแห้งอีลีกระบ่อนนี่เลยทุกคนนี่เอาชุดเลยเฮ้ยนี่นี่โอ้ไปหลบมนี่ไปแจกไปแากสิคือเสภาเกือกขีต้ต้ม บางอย่างเอาอย่างพือหนุ่มเพราะว่ามันเปื่อนซ้อนกันบ่ไรไปบ่ไป หอดบลเปือดอีกนะทางบอเดเาเออนุ่มเลยสะ ขานาาดนานมากก็ดีเลยเนาะบูบูคิดว่าทางคียังเปลือนอยู่คิดว่าทางมันมังเนี่ยเลยข้าวาจะมาเล่นตรงนุ้ยข้าว่าจะแวะเนาะนอนไนหะเออนอน เป็นอยากว่าอะไรไปร้องกันน่ะร้องหรอโอ้รถคันแรกในชีวิตเลยนี่คนอยากได้ก็เลยซื้อให้เพคนไปกันก็เลยอยากได้คันแรกในรถสีปีไป ใส่ชมผมมื่อแม่เบิ่งไหนหล่ออยู่บ่อู้ย์หนากินกระเล็บหมใช่ไหมโอ้หล่อขนาดว่าเบิ่งนยืนดี่ดิชิเบิ่งทางข้างงี้โอ้ทรงอ่งนี่มาเท่เลยไปรอแล้วรอแล้วไปเลยบ่ไปไปกระโอรงกพี่ละกระโปรพี่ละมาออกซะพี่ละออกซะพี่มันจะไงไปย่างเออ เออสิแมงและยันของเขาเขาดอเขาเลยเดีเกี่ยวงานเมื่อหน้าท่านี้มาทางนี้มันง่ายเนี่ยมันไม่ค่อยเปืือนมันคือออกข้างเทาเคยออกมันเปืือนเยอะเกินน้องบ่มด้วยลูกอย่งนี้ฟางจีนอีกเลยงานกระเบื่อขี้เก่าเลยลูกก็ห่อเทียงจากงานคนเดียว Hoa nhãn cổng mọi khi ăn mấy lọc nha hạc liêu và hết đất để... <laughs> hết bùa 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 hết buộc. hết bùa hết buộc hết bùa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  hết hết น้องต๊กุูกไมได้ลูกเออเยียมหันเลยเออจะเรียกดบมืนิวเนี่เถนะเออเยี่ยมหันเลยมันก็ฉลาดคือกันนะดิลาบมลาดก็เยไเรียกดบางนิว nhà nào lúc rụp rạp, rụp rạp anh em cày thớt nùng sốt, nung sốt, nung sốt đoạn, đi. nung sốt nung sốt nung thớt nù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 ng nung โอ้พ่อจยกเล่ได้ไปเล่นน้ำวนว่ะอยากเล่นน้ำหมูเพื่อเอาหมวนใช่เนาะเอาขลานเล่นขลานเล่นขลานแบบนี้นี่มาเล่นด้วย้หนิขลานนี่ให้น้องนน้ำลูกอันหนึ่งให้น้องเล่นน้ำหลูกอันหนึ่งนี่นี่ให้น้องเจ้าเล่นชองอันแนวให้ไอมให้ให้เลยอ โอ้ตน oh. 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 uh ันอป้ายบนเนาะนคณะอาจารย์อาจารย์โอ้ได้เนาะดินตะกรางนี่กิ้ตะกรางกิงนดินนี่ลหะอ้ต่งเป็นขวดเป็นเลยพวกเ็นเป็นขุน่ะเ็นโอ้เออัดจ้บุนจะเบเห็คือเขาผ่านไปเป็นบะเฮ็ดกดอดอกเป็นบ่ ทานเปิดเทปะเป็หดอไม่ได้ไม่อู้ขนมเออแก่ไม่อู้กระบอกไม้แกซื้อนุไม่กลงนึงเออโอยหัวจเจองมาชิวกยาหนะนุ่มลิ่มนุ่งนอองไบ่บ่หนองเห็นชื่อเห็นหนอกระบองไม่ดัเนื้อเราขายไงมาายเบิดเนื้อฉ่เนื้อโฮกลิ่มย่านไปหรอบย่านยอมเลย เอาทำปรตเราเปนิไรหนึ่งาคาที่มเอออ้าวเ้ยแกเนี่ยโอ้ยเนาะเปิดไปนู่นเรมากินขนมปังัน้ากินขนปเอา้วอ้ขอบใจรับหาทอนไมนนึอาต้นมันจะ่ังเดียวก็จะมากินเออนั่งแล้ววแห้งแล้ว

Hippos vậy chị chị bồn nặng ơ ơ ơ chạy luôn à, ừ, ừ. luôn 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 này trẻ hay quá, quay đi mưa à đi, về đây nhang mưa nỉ lệ xem nỉ lệ, mưa bị u về đi thầy luộc nhang mưa, mưa đơ năn, được luộc như thiêng lẹ, lên như thiêng hẳn lẹ, lên thả มื่อานำกลับมือมันกลับไปยังอะไรบนางไม่ใช่เดอโอไปลบไปเอาโอ้ใหญ่แล่น้ำกดเด้อใหญ่แล่น้ำกดแม่แม่แมว่าสิพาไปเอาหอยเซอรี่ไปลูกยังอันนี้พอจะกลับไปเอาเลยอ้าววาสิพาไปเก็บเอาหอยเซอรี่ในปากส่อผลละลายก็เลยมาแล้วกันเบิร์บตบาดนี้ เออพนดมูกจไปป่าแล้วค hmm ่ะโอ้น oh, ี่บ่อเท่านี่บ่กรช่วงเพิ่นเป็นพอดีก็เลยบลำไส้บรยัางเลยเนาะบ่ตัวนี้อ้ัวนี้มันตายบ่เนี่โอ้มันลงอันนี้เนาะมันลงขาเงีเต็มแล้วบ่ารึ่งโอ้ันเป็นหอยคักหรือเา มีทั้งป่าด้อนี้บ่ดีเหาแงโอ้มีหดป่าปลาเข็งก็มีเอเาีเตัวใหญ่โอ้ตัวนก็มีโอ้มีทั้งป่าเนี่ยปลดๆปลว่าจําหางมันจงอยู่เาเอาว้บ่มีขานคั่วโอเค ข้าวโพดมันลายแล้วข้าวโด่ไหมโตคนนะนี่ตเม่ใหญ่มันบได้ลงมายานแต็มมือโนตกอมาวางคอยไขมีหากระสวงด้วยนี่นี่มันกุ้งก็รูเออวลายเนาะเท่านีแล้วสรุกไหลจโตดิสโตขวนีเฮ้ยลายได้พี่นะลายได้เตลายบ่แล้วมือะติ่งเหรเปลาเลนี่ยเม่อไเนี่น่ติ่งเหว่ยยิ่ทาหลเออยิ่ทาเออเออเอ ือจะเล่นกระเคงในบางยานี่ยังหรือจิ้โง่จอกคอปีงใช่บ่แม่จะมาลยมันคือกระปีงเลือกแค่เลือกเอ้าเลือกเอแต่หนวนยหน้อยมันเอาไปนี่เลยมาได้คือเสปามันตายเนาะมันตายดอกเันมาแห่งรายกูเข่า้ายยังเนี่ยเอาอยู่เทวหนาโชเ์ล่มๆอยู่ อไม่กระต่ายไม่ได้เปฮเซอรีใช่ขึ้นอายด้สั้นลดขึ้นอายไม่กระต่ายเห้่อายลูกเหลือก็อหน้าหอยกระต่ายเนยเออเมื่อใช้จักรันล่ะประลุดทองสีโอ้เดี๋ยวมาลุหาโตอุ้ยผีพกโตนี่ก็คอยเฮ็ดเองนี่ใช่นามทางไปแล้วรอบหนึ่งมันนี่อ ก็เลยไม่แต่เหตุเองเบิร์รป็รถฮกโต้ที่พ่อปีงเลยผู้ที่พ่อมไปจมใหู้เนเป็เตุเองไฟเชียร์ไทยี่านหน้าเลยค่ะปล่อยเลยขนหน้านี่เหตุเองอะไรได้ท่านหน้านี่เนาะลาสีออกอืมกุ้งไอ้เมมทำมาป่านใช่เดี๋ยวมนสี้าแล้วอเมมค่ะปลาเข่งนี่ป็นรถยากอี่งเลยนี่ปลรถปลาเข่งนี่่ยเพงปรถปลาเข่งอันนี้ปรถไม่ใช่ไม่ใช่ปรดมิจิโต่สามกันเลยไม่ใ่ใส่ ใส่ังใส่เอใส่เอลใส่ไงเลยสำเนียงปลาโรตงย่างอีกเลยปลาโรตังวกเก้เด็ดเด็กน้อยพอดีเด็ดขอการลงมาเบิดเนี่ยหากำลังใจหนึ่งชมนี่เลยน้ำกลเอาแล้วย่งอีกเลยใส่หาะลายลีหอยนะตุ่มสมตอนมาเห็ียดจถึงจะปลาดรนาะเออถึงจะปลาโรติงยังต้นาคัด คอยปยามสี <ítulo> ่หลอบก็พ่อแต่งูสี่หอบอืมเท่ออกอะไรแล้วก็ตี้ผอมตายสามสี่สี่ก็ยังมาอีกก็เลยว่าบแมนมีคนเห็นบตอนนั้นฮะว่ามีและอาดัมแลวถั่วมมาอยยังนิโกกแล้วบมันได้ดอกอืมคือคนถั่วมตงูดอแล้ว่ามันบมานวโอ้่จาังเกเนาะคคนถั่วมบอมานบมานมานแต่งูอันเด้ นี่เอาเก็บเอากุ้งนี่เออหนูดีได้ไล่เติบนี่อืมเนาะพอแดนไม่เติมกระต่ายอือพอแดนไป่ตบมอีได้นี่ด้กระเที่ยวนะหน่วยโอ้ยมันเลื่อยใหญ่ใหญ่เลยนี่กระเซาอโอนหน่วยมันอืออย่าได้พยา่อยยานลายหนูยางเจ้ากเข่าดีเจียกหอยได้เียเนาะไปแบบนี้เมื่อเอาพามาให้เล็กขึ้นจังหวะและจะคือไถมุกปลาโรสหางเขา อุ้ยปลาลดตังพกเกตโตคนนี้พอดีเอาไปตุมให้เมียวไปได้เลยลงมาบดจากว่างใช้ขีดตเมียชิ้นี้ปลาบดอบจากวาแหล่ต้องกดบนสองคอยเราว่าคอยเราว่าไม่หาลบเมือไอเสมันไหแหล่ลงมาอะบัเลยนะแล้วมาแบบวิดอิตยี่าตายวายบายเนย ไายบายโอ้ไายบายแยกกันคนละทางแล้วไายบายเนี่ยสันบายลูกไม่บายปลากับลูกเนี่ยยังหายอยู่ดิโอ้ยไปเมื่อลูกมันแดดไปหาด้วเออได้บุคอยนี่ได้หายไปมาดิเมื่อท่งนี้ถ้าเมื่อเมื่อท่างมันเปืือนทุกคนลงมาเก็บหอยหายโอ้ลูกชายเอล้อยพอหนึ่งนี่ทุกคน ในที่มันคือกันพอจะเกิดแนว่ยไรมาพี่วะจะเอิดแนว่ไดหลาวอีกหนึ่งนี่มาพี่อุ้ยหยาดพอดิจะเอิดพอเนี่ยได้อีกหนึ่งนี่ไปย่างย่างพอไปเห็นย่างดอกยย่างย่างลำล้างแม่แล้วย่านพอวันนี้ย่านพอหายมาเอิดเกี่ยวกาบที่บนเงขาซุกเลยนี่เรื่องเนี่ยแหละเขาก็จะอีกประมาณช่องถิดกระเกี่ยวแล้วนี่จะมันยายพ่อเหมาเลยทุกคนนี่ ตัวยังพ่อเหมากระมีตัวแกวกรม,มีเซ็นตัวนี้ครับมันกลายเลยนี่ตัวนี้ฮัพ่อเหมาตัวนี้พูดได้เพียงขี่แหเลยทุกคนก<อ>ปิเงาไปบันี้เขากบซีลบเมือ่อเพราะว่าในพันใหญ่มาถ่ายอยู่เพื่อนนะเพื่อนที่มาหลินเขาก็เลยไปเฝอามาเฝามาหนิเพื่พอนนอนถ่ายอยู่เพื่อนอยู่เพราะว่าบริณฑนัดกันเดนในพันใหญ่ มาเลยเอื้ยก็โทรมาบอกว่าในพันใหญ่มาเฮือนเปิ้ลปลาสินอนถาอยู่เฮือนเพราะว่าโทรศัพท์ในพันใหญ่ันใส่อะไรนะจะมันเป็นยังเพิ่นกระชิมาเอาเพิ่นปลาให้ในพันกระปูเห็ดไห้จะเห็ดใดจะเห็ดบะไรจะเห็ดให้เราใดเราบ่เฮ้ยโอ้ในพันกระปูเห็ดให้ใดแหละเป็นยังใครแน่พราะฉีด้ติดต่อกันได้เขาจะติดต่อกันบะไรกันในพันใหญ่มีแต่ต่างคนต่างอยู่ไม่แต่เห็นหนาการมหากันจังหูจักกันไปหันมาอนี้นะเขาจะหูหูบริติดต่อกันเลยกันในพันใหญ่มาทางนี้นี่เปื้อกรถ เหมืองเขาพอดีถมถมหัวเขาเลยนี่สำคัญกับคนแน่มาบเห็นดอกหัวคนนี่เห็นแต่เขากูดูว่าลูกสายพื่นทางมันเปิดอ่แจ็คมือตอกดีระบอตะปูนี่ก็ได้แจ๊กมันจะลุดช่วงทำลุดนี่ปแจ๊กสิว่า นี่ทางนี่แหละทีวเพะมันเละดรงเปะแนวน,นี่แหละเดออ้เ๋ไปในนี้มาดิชิวนแวนนนแหละนไหมหกสางแล้วสิไปมาทางหลัดไปออกสายบบนี้